อันนี้คือของฝาก เขาเอ่นว่า แมคคาเดเมีย ข่อยท่องมาได้นี่ ข่อยอ่านเอานำหมู่เจ้าเขียน <laughs> นี่เบิ่ง เสียงมันก็ดีดีตั๊ว หมากกอหินเขาว่า เดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งนะ มันจะมี มีอีหยังแถมมาพร้อมนะ มันมีแนวแกะมันนะแหม เบิ่งข่อยหาก่อน ข่อยหาก่อนเด้อ เป็นหมาก นี่ลูกมันสิเป็นแบบนี้เนาะ นี่ แนวคือแนวเขาเอามาให้แกะ อันนี้เขาก็ปาดมาดีๆ ตั๊ว สงสัยสิใส่เครื่องปาดเนาะ นี่ นี่ จิ้มแล้วก็งัด เอา เอา คือบ่เป็นละบาดนี้ <laughs> ข่อยคือซ้อมมาอย่างดี เออ นั่นนี่ โอ้ย จะแม่นว่ากินยาก หมากกอเฮานี่แหละเนาะ เนี่ย เขาอบมาอย่างดีนะ แห้งดีคักนี่ อะคาเดเมีย อืม น่าสิถืกเนาะ หรือว่าหมากกอหิน <laughs> อืม